นี่คือร้านราเมนลวงโลกที่หลอกคนเป็นร้อยต่อแถว 3 ชั่วโมงมากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จำร้านอาหารลวงโลกอย่าง Shed at Dulwich ได้ไหมครับ มีร้านแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ เรื่องนี้มาจากคลิป YouTube ของช่อง Stanley เฉินครับ ซึ่งเขาเนี่ยเล่าว่าเขาเคยทำงานในร้านอาหารที่โฆษณาว่าเมนูทุกเมนูของพวกเขาเนี่ยทำสดใหม่ทุกจานครับ แต่ก็ดันไปค้นพบความจริงที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างมันถูกเตรียมเอาไว้เป็นสัปดาห์แล้วครับ เขาก็เลยเกิดสงสัยว่าเขาจะสามารถหลอกคนให้มากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เขาโฆษณาว่าทำสดใหม่ได้ไหม ในเวลาแค่ 7 วัน ในช่วงวันแรก ๆ ครับ เขาเริ่มด้วยการปั้นเว็บไซต์ร้านขึ้นมาก่อน เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือดูเป็นของจริงนะครับ เขาได้ถ่ายรูปราเมนสวย ๆ ที่จัดองค์ประกอบแปลก ๆ สะดุดตาเพื่อให้คนเนี่ยเกิดความสนใจครับ แล้วก็ได้ตั้งชื่อร้านสุดกวนว่านิเซจังการะราเมง ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่านิเซเนี่ยแปลว่าปลอมครับ ส่วนจังการะก็เป็นร้านดังในญี่ปุ่น พร้อมทั้งเขียนอธิบายเอาไว้ว่าเปิดแค่ปีละ 2 ครั้งเท่านั้น ซึ่งก็สร้างความ Exclusive และเป็นการทำการตลาดแบบขาดแคลน เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการสูงขึ้นไปอีก ต่อมาครับเฉินต้องการทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพื่อให้มีคนเนี่ยมาสนใจร้านครับ เขาจึงได้ส่งเมลไปหาอินฟลูเอนเซอร์เสนอค่าตอบแทนให้แลกกับการช่วยโปรโมทร้านครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำวิดีโอโปรโมทบน TikTok ด้วยครับ ซึ่งหลังจากลงคลิปไปแล้วเนี่ยก็มีอินฟลูเอนเซอร์ยอดฟอลหลายแสนคนจำนวนมาก ติดต่อเข้ามาเพื่อจองโต๊ะและขอร่วมงานครับ พอมาถึงวันที่ต้องเปิดร้านจริง เฉินเขาก็ไปเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกว่า 70 เสิร์ฟ ราคาเนี่ยแค่ซองละ 3 ดอลลาร์เท่านั้น แล้วก็ไปจัดเตรียมข้าวของในร้านให้พร้อมเปิดให้บริการครับ ซึ่งเขาก็ได้เชฟตัวจริงเนี่ยมาปรุงบะหมี่กึ่งให้ด้วยครับ พร้อมกับมีดีเจมาเปิดเสียง ambience ธรรมชาติให้ในร้าน คลอไปกับจอฉายวิวธรรมชาติอีกด้วย แล้วก็มาถึงเวลาเปิดร้านจริงครับ เฉินเริ่มเปิดให้ลูกค้าเข้ามา แล้วก็เล่าถึงประวัติปลอมๆที่ฟังดูสวยหรูของร้านครับ อธิบายว่าร้านเนี่ยจะเสิร์ฟราเมนโดยวัดจากออร่าของลูกค้าที่เข้ามา ว่าควรทานเมนูไหน แล้วจะบอกเชฟให้ทำตามนั้นครับ ซึ่งหลังจากเสิร์ฟแล้วลูกค้าก็ทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ เมื่อลูกค้าทานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเฉินก็ได้เดินเข้าไปถามความพึงพอใจนะครับ และพวกเขาเนี่ยต่างก็บอกว่าประทับใจมากๆเลย รสชาติเนี่ยเหมือนถูกปรุงมาอย่างดี และอยากกลับมาอีก โดยที่ไม่มีใครจับสังเกตได้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเพียงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น นอกจากนี้บางคนก็ยังบอกว่ายอมจ่ายได้ถึง 40-50 เหรียญสำหรับราเมนแบบนี้ แต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าจ่ายได้มากถึง 70-80 เหรียญเลยครับ หลังจากเสิร์ฟจนหมดร้านแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกหลายสิบคนที่เข้าคิวรออยู่ แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับในการทดลองนี้เนี่ยเฉินไม่ได้มีการเก็บค่าอาหารแต่อย่างใดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนฟ้องจากลูกค้าที่มาใช้บริการ แต่ด้วยราคาที่หลายคนบอกมาเนี่ยถ้าขายจริงๆ ก็คงจะสร้างกำไรให้เฉินได้ไม่น้อยเลยครับ จากการทดลองนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าไม่ใช่แค่อาหารชั้นเลิศและวัตถุดิบราคาแพงเท่านั้นที่สร้างมูลค่าได้ แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและร้านอาหารเล็กๆที่เพิ่งเปิดวันนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิด demand สูงได้ด้วยคอนเทนต์และ marketing สุดสร้างสรรค์ครับ นั่นหมายความว่าถ้าร้านที่ไม่เคยมีอยู่จริงของเฉินเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ ร้านอาหารทั่วไปก็อาจนำเอาองค์ประกอบบางอย่าง และวิธีการจากการทดลองของเฉินมาปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน ยกเว้นก็แต่ในส่วนที่หลอกลูกค้านะครับ นอกจากเคสนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่ามีร้านไหนที่หลอกลูกค้าว่าเสิร์ฟบะหมี่เส้นสดอีกไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณมา get การตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริครับ